สวัสดีครับเอ่อมื้อนี้ก็มาอีกแล้วครับครับ คนมักเลาะ channel ครับ มื้อนี้สมาเฮ็ดหยังครับ มาเลาะมาเล่น นะครับมื้อนี้มีการออกมานอกพื้นที่ครับ เล่นม่วนๆนะครับเนาะอ่าเบิ่งว่าครับติดตามเบิ่งครับที่กดติดตามครับอ่ามื้อนี้ ออกมานอกทงนอกไทยแล้วครับลุย
เอาครับ
โอ้ฮ้อนตีนฮ้อนตีน
ปลาตัวบักไง เหยียบเอ็นขาด
โอ้ยป่าอันนั้นอะไรตัว ตอนนี้เอาตากกันไปใต้ นั่นนี่เอาตากกัน
อ่านั่นนะ
โอ้ โอ้เขาเสา
เดี๋ยวมันที่เขาต้นเขาไตตารางแล้ว จระเม็ดวะนี่
แต่ละเมีย
จระเม็ดก็เอารถ
โอ้ย
ไว้ ปลาบึก
ไปเบิ้ม
เอาสบายแล้ว
ไปเบิ้ม เออ เอาเอาจุ๊บลงไปเอาจุ๊บลงไปจุ๊บลงไปน้ำเออ
ตักเอาวันนี้ตาย
โอ้ตายตายเอาตัว
พูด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 โอ้ตักของเสาของเสา
ตัว
โอ้หอนตีนแต่วะ
ตัว
ว่าเห็นหอดป่าว่าเห็นไรหอดยังนี่
ใส่ล่ะเดี๋ยวเอามาเบิ่งปาดเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เอาเอามาถือไปตายที่ตักดอก ตายมาที่ตัก
มันของสายเบส
เอาไปแล้วปลาใส่ละสู ไปละตัวปลา
มาเนี่ยเจ้าของ
อ่ะยกไว้เอาจุ่มน้ำไว้
เอา
ปลาสวายนี่
ทายทาย
เสร็จแล้ว
ว้ายแสบตีน
ปลาสวายหรือปลาบึก
ปลาบึกเด้นี่
สวาย
บึกว่าสบาย
อุ้ยปลาบึกปลา
ปลา
ปลา
บึก
บึกครับปลาบึกตัน
บึก เออ
โอ้
ปลาบึก
มันสิแม่นปลาสวายมึงเสียงแท้เลย
หอดติด
หัวหัวสันๆปลาบึก
เอานะเอาล่างล่าง
ปลาบึกเบิ่งนี่เบิ่งอันนี้มันแน่นี่
พี่น้องปลาบึก บางคน สิด
กำกำลอกไม่ถือรุอันนี้เฉยวะ
คนตก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าถ่ายรูปก่อน
กรีดกรีดกรีดเล่นปะ
กล้องมาถ่ายรูปก่อน
ฮะ กรีดกรีดเล่นปะเสียง
ปลาบึกครับ สุดยอดเลยปลาบึก
นาจีสามสี่โล ตัวนี้
บ่ฮอดดอก
สามโลนี่
บ่ฮอด
ยังคิดว่า
สองโลนี่ล่ะ ได้ดิปลาบึกแล้วเฮาได้ไปเฮ็ดแจ่วฮ้อน
แม่น แม่น
จิ้มจุ่มปลาบึก
นี่ยังเกาะ จุ้มจิ้ม
จิ้มจุ่มปลาบึก
เพราะว่าเราเอาปลาบึกลงแหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันคือกัน
ปลาสวายก็มีเนาะ โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู
บาดมือ
พูดนะ
เบื้องหลังกับเบื้องหน้ามันบ่คือกันดอก
เบิ่งดู
กำพิษไหม
ไปไสก็ต้องมีการถ่ายรูปต้องเซลฟี่เจ้าของตลอดว่าซั่นก็
จะได้ด้วยครับพี่น้องโอ้ย
ใส่หมู่ถ่าย โอ้ยพุ่นน่ะปานตกเอง
เราก็
กำว่าจะกำ
คัก
ตกเองนี่ล่ะ
ลอกไปถึกเอ็นมันบาดมือ
ว่าห่างกับตกเองนี่แหละตาย
มีพลาสเตอร์มีพลาสเตอร์
เออมาเนี่ย เอาได้ละ
เอา
บ่กล้าจับ
มันจะดีดมือ
เนี่ยมันดีดเนี่ยมันดีดมือ
มันจะดีดเบ็ดผิดของเขานะ
นั่นล่ะ
โอ้ผิดปากหัวทาง
โอ้มันปากผีมันนะพี่นะ
รู้ช่างมั่งแล้วมันนี้เนาะ
อยู่เลย เออ
โอ้พายุนี่อ่างไงเนาะจังสีเนาะโอ้ขาดเลย นี่ปลาสเตอร์ครับ เอ็นบาดมือ
แต่มันบ่ได้กดถ่ายได้หรอ
เอาบ่
มันก็
เอามันถ่ายอยู่นี่ มันก็ลั่นอยู่นี่
อันตรายเลยครับปลาบึกนี่แหลมคม เออเห็นไหมครับ
ตัวใหญ่คักพี่น้อง
ปลาบึก ปลาบึกครับปลาบึก
ไปเอามันไปขัง
เอาขังไว้ช่วยส้มก่อน
ผัว
ตายแค่ไม่ตายแค่
ใส่บันนี้มือ โทษดู เอ็นบาทวะติ
เอ็นบาดเพราะว่าสิกำรอกมันมือมันรุดไปถึกขามันดึงพอดีมือมันรุดไปถึกเอ็น กับว่าใครยังไงแบบว่าเขา
โอ้ว่าเขาไปฮอดอันดอก
เขา เขาแต่หนังซื้อ หนังหนา
หน้าจุดจุดจุด
ที่ทัดเจอก่อน โอ้ ได้เลยครับปลาครับ ว่ามือคือสัน
ว่ามันอันปลานวลจันทร์คือเก่า
โอ้ยดึงดึง
ได้แต่ตัวนวลจันทร์สามสี่ตัวห้าตัว
ดึงแห้งนี่มีนวลมีอันปลาซุ่มนี่แล้วก็ปลายี่สกตัวแต่ก็ดึงแห้ง ติดพลาสเตอร์แล้วครับ โอเคพลาดไปด้วยดีครับ แล้วห้อนตีนว่ะ
หอนอีหลีแล้ว
พี่บิ๊กแล้วไปเบ็ดแล้วเร็ว
เบ็ดแต่
นี่เบ็ดขวามือนี่ หมุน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  เอาแล้วครับเจเอาแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ ดึงเลยหมุนเลย
นี่บ่
เออ
เออนั่นละ
ยกขึ้นหมุนหมุนขึ้นมาใส่รองเท้าวะหมุน
หมดเลย
เอาไปเปิดที่ยังหนาลอกไหมหมุนไหมโอ้ย
ลืมข้าว
ยกขึ้นยกขึ้น
ยกแล้วน้ำยกมาน้ำ
มีป่าบ่
ดึงมาพร้อมแม่ตาย
เอาก็ดึง
ปิดหน้าลอกปิดหน้าลอก ปิดทางหน้าไหมดำดำไหมหมุนหมุนเข่าดำดำ ดำดำข้างหน้าไหมเอามันบ่มาได้น่ะพวกปิดเข่า
ปิดแล้วแม่
บ่แม่นปิดหน้าลอกดำดำไหมอันดำดำไหม
อะไรวะ
เดี๋ยวเจ้าหมุนนี่ไหม
โอ้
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 โอ้ย มาเลยครับป่า ยกขึ้นยกเลยโอ้
โอ้ย ไปก่อน
ปลาอีหยัง
กูไปก่อนกูไปก่อน
ปลานวลจันทร์
ไปก่อนจัน
รอให้ตั้งกันว่าตากแดด
เอาให้มันยกเบ็ดต่อจังได คือปลานวลจันทร์ครับโอ้โห สุดยอดเลย
อ่ะ พริกร้อยเมตรครับ
ปลดเอาเด้อ
เราพูดเดียวกันได้ปะ
ปลดตัวเอาเดี๋ยวนี้ก็เวลากันสิบ่ายโมงแล้วมั้งครับเนาะ
ปวดตัว
เอาเลยครับ
นี่ถึงเวลาอาหารครับ
ส้มตำพริกร้อยเม็ด
นี่ส้มตำครับ อ๋อส้มตำ
กินใส่ห้อง คุณเนาะ
มันคือเอียงเด้
เอานี่ปะ
เออ
เอามาปวด
ส้มตำครับ
เอาไปสารผู
มีเนียมแร่ครับ โอ้
หมูตาย
ย่างเนื้อ เอาเตรียมเตรียมเตรียมเที่ยงแล้วครับพี่น้อง
สารมาหลักสารมาตาย
ก็จะโอ้ก็จะว่าสันโอ้ไทยเสย ก็จะหาแนวกินครับแบบนี้ โอ้โหนะ โอ้เบิ่งเบ็ดต่อไปครับผม เอาหนีเหรอโอ้ปลดปลาเลยปล่อยปลาเลยโอ้ย เอานี่ครับดึงแห้งอยู่สักหน่อย ถึงเวลากินข้าวแล้วครับบัดนี้ ข้าวยังมีตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งครับ บรรยากาศ อิหยังบุ
บรรยากาศอันอบอ้าว
ผมเอาอีหลีวะ ฮ้อนคักแดดแห้งคัก
อืมอืม ตำบักหุ่งตำบักพริกนี่ สีเพชรขึ้นมือบ้านบ่ ค่ะข้าพเจ้า
กินเป็นแซ่บคักเนาะโอ้ยพุ่นน่ะ บ่มีซ้อนติ ตำบักหุ่งกับขนมเส้นครับ
เอาเถอะ
เอาเขาถ่ายการกินอยู่นี่ฮะ
อืม
ต่อไปอย่าง
เอาน้ำปลาก็บอกมาปีนน้ำแข็งนะ
ต่อ
ยังละลายหมด
อืม
โอ้กะซ้ำมันพาละลายเนาะ
ข้าวเที่ยงครับบรรยากาศการกินข้าวเที่ยงใส่สองคนมาบัม
หาการกิน
เอ้ยพูด เอ้ย มาแต่โคราชเหรอ
หืม
มาแต่โคราชเหรอ
แต่โคราช
อหย่างบ่
เอา นี่ไหม ซอสบ่ใส่ไหมใส่โทษอะไร
เป็นวัฒนธรรมตั้งแต่สมัยโบราณ
มันเกิดไว้เกิดโดนมัน
เอาความรู้เนาะ อ่านประวัติศาสตร์เนาะ
เรียนสังคมมา
ใส่ซอสไม่กินเด้ใส่ซอส <laughs> ใส่มือก็กิน อืม
เป็ดอีหลีเด้อ
เพชรแล้วเนาะบุพริก
ว่าหอดลอยด้วยเหรอเก้าสิบเมตรนี่
เก้าสิบเมตรหนึ่ง ตามเก้าสิบเมตรบ่อย
อืม
มันบ่รู้มันนำ กลับลงกลับลง
เฮ้ย ไปกินก่อน ได้ซ้ำนี่แหละ
ตั้งไรสด
ไปอีกแล้ว
อืม อืม ก็ว่า มันไงปานนั้นนั่นแต่ไป
นวลจันทร์
แต่จะปานว่าจะ
นวลจันทร์อีกแล้ว นานาครับพูดเลย
อันสลายสลายได้มันเป็นถุงยาง
นวลจันทร์ครับ งามๆครับไส้งามๆ
ไอ้หนึ่ง
เอาอีกแล้วครับปลากินไปอีกแล้ว
ปลาเต้าอี
ไปยัง กินไปอีกแล้วครับ
เนี่ยเลยเห็นป่านิ่นปะ
มันเยอะเกินเดต้อไม่ตะกัง
รุด
ความสุขของคนตก
รุดพี่น้องรุด
ตกได้ปลาก็เอาละ
โอ้ยรุดไหม
ดูดีใจเลย ปลารถดีใจ
ปลาหลุด เอาไหมเอาไหมเฝ้าเฝ้า
ตกมันตกปลา
อีกแล้วครับ
ที่อยู่ครับ หาเงินได้ปะ
ย่างไปเบิ่งพูดเด้อ พูดย่างไปเบิ่งหมองอายยืนว่าหันมันเย็นบ่ไปดองตาติดของคุณบ่
ดินลักษณะนี้
เย็นเย็น
เอายังเอาเนื้อนี้นี่เลย ปลาบ่ ปลาลูกหอย
เย็นจะตาย
รู้ถ้าแต่ไปยังไม่เย็นแล้ว อ่า
นวลจันทร์อีกแล้วครับ นวลจันทร์ขึ้นหลายแล้ววะ นวลจันทร์ใส่งามๆสวยๆครับ หลับหลับ ดึงแล้วปลาดึงแล้ว
ต้องหมุนรอบเห็นปะ
หมุนหมุนจังหน่อย
นี่ไหม
บอบอ หมุนเออหมุน หมุนปิดหนาเนี่ยปิดหนาของผมผ้าลายปิดเนี่ยดำๆทางหนา
นี่
บ่ทางหนา หนาเลยหนาหนาลอกเลยดำๆมองหมุนมันมีมือหมุนอยู่
โอ้
เออหมุนหมุนเข้ามาบ่หมุนเขาเออ นั่นละพอแล้ว เรื่องครับบัดนี้เพื่อสิได้บ่ โอ้หมุนเขาอีกครับมันไหลออกอยู่
อะไรออกด้วยเข่าเนี่ย
เอาเขาแล้วนั่นหมายความมันดังแก๊ดแก๊ดหมุนหนาลอกอีกนะ ป่ายังครับย่างไปอีกย่างไปด้วยมันเพี้ยแล้วมันมันถือพลาดกัน เอาป่ายังครับ
โอ้
ป่ายังคือโอ้ย อันเก้าติ
เกา
ใส่โอ้ โอ้มันไก่ ป่านวลจันทร์อีกแล้วครับ
นอนแดด
อีกแล้วไปอีกแล้วเอา
หมุนมาเข้าไป
เออเออละคือเก่าหมุน
สุราและเล่นการพนัน
มีปลาบ่ล่ะ เฮ้ยคือขนาด
คือบอกแท้
ฮะ
บ่แม่นบอกหอยมาเรียเบ็ดบ่ะ
รุดติ รุดบ่
รุดบ่
ปลาขันมากฉันมีปลาอยู่โอ้ย รุดโอ้ เอา โอ
สาปวด
้ เอา ปลากินเบ็ดอีกแล้ว แม่นบ่ แม่นบ่มันคือหยุดแล้ว ค่อยๆหมุนดู ดิ้นบ่ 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 โอ้ เอาแล้วครับเอาแล้ว โอ้ปิดปิดปิด
ฮะ
ปิดหมุนหมุนหมุน
ก็รุดบ่
ฮะ
ว้าบ่รุด
รุดอีกบ่
บ่ล่ะ
ปานเก้าเลยตี
เออ
มาแล้วครับมาแล้ว
เอาก็ได้แต่ป่าเดียวเถอะมื้อนี้
หมุนหนาลอกไหมหนาร้อน บ่ขึ้นเด้อนั่นครับบ่หมุนนี่คือบันไดเลื่อนที่ครับบ่หมุน <laughs> มาแล้วครับมาแล้ว คือ
คันเบ็ดกล่องเลยครับ คันเบ็ดกล่องเลยตัวใหญ่มาก ตัวนี้ประมาณห้าโลครึ่ง
โอ้ยวางลงท้อ เอ้ยนวลจันทร์ครับ
เราจะใส่ตะกร้าตักเลยนะครับ
เบ็ดสีของดิ
โอ้ยของอีนี้เติร์ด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 
งาน เดี๋ยวเดี๋ยวพูดกันครับพี่น้อง
ก็ของเนาะ
เนี่ยแล้วโอ้หัวใจไปบัดนี้ ตากินเบ็ดเอา เอา ปลายังครับ
โอ้ยได้แต่ป่าแนวเดียว
ปลานวลใจอีกแล้ว
ทำไม วันนี้ขึ้นได้แต่ป่า
แค่แนวเดียว
ได้แต่ป่านวลจันทร์
สิเทียมากคือได้ปลานิ่นวะ
อันนี้มันหลี
นวลจันทร์อีกแล้วครับ
นวลจันทร์นวลใจ
เป็นอย่างน้อบาทเดเนี่ยเดี๋ยวบาทเด
สอนกุ้งสอนกุ้ง
แขนมาอีกหากุ้งบัดนี้หากุ้ง โอ้ยเอา เพี้ยนทันที
ยังมันเพียงมันตื่นยังบอกแล้ว
เออไปแล้วครับหากุ้งครับบัดนี้ มาเด้อถังใส่กุ้ง
เอาแต่ว่า เอาแต่ว่าตัวพ่อทำ
บุย
หากุ้งแล้ว
เส้นเสิร์ฟบ่ดิ Oh no! เอาเฮ้ย
มามาลงน้ำกัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดูดิดูดิดูดิ
น้ำห้อนเดี๋ยววะห้อนจังวะเขาปุ๊บเนี่ย
ดูดิ โอ้โห
ก็เอาคู่ไปรับนั้นเลย
เออ
จะได้อยู่บ่
มันมาเล่นน้ำหรือมันจะมากินปลาในกระชังเนี่ย
ได้
ครับไปดิ ยังมา
ตายเพิ่งไปรับคุณเลยไหมก็ติดซื้อกล้องไปรับคุณเลยไหม
โอ้ ย
แค่รู้เตือนเดี๋ยวเดี๋ยว
แทนที่จะไปกวาดทางนู้นมาทางนี้ในถังอ่ะ
เอาไป
โอ้
ปวดข้างไหน
มันไปใช้เขาทางใดทางนี้
มองไม่มอง
โอ้ยใส่หรอก